ครับขอกราบสวัสดีพี่น้องโซเชียลนะครับทุกท่านนะครับ เอฟ ซี นะครับนี่คือลุงของเก่าสามชัยนะครับพี่น้อง อาอาจารย์ท่านได้ นำมานะครับสำหรับพี่น้อง ใครก็ อยากได้ไปไว้บูชาเช่าบูชานะครับ นี่คือ องค์หลวงพ่อรวยนะครับ นี่นะครับพี่น้อง ลุงของเก่าสามชัยนะครับสวยงามมากนะครับนำมา ให้พี่น้องได้เช่าบูชากันนะครับสำหรับแฟนเพจนะครับองค์ละไม่แพงนะครับ ที่ลุงของเก่านะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับท่านอยากได้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับพี่น้องนี่นะครับ คือหลวงพ่อรวยนะครับ รวยพันล้านนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับถ้าใครอยากได้นะครับ เช่าบูชาที่ราคาไม่แพงนะครับอาจารย์ท่านนำมา ให้ลุงของเก่านะครับเช่าบูชาเพื่อทำบุญนะครับพี่น้อง สร้าง จะเป็นสร้าง เจดีย์หลวงพ่อนะครับพี่น้องขอฝากไปด้วยนะครับ นี่คือหลวงพ่อรวยนะครับรุ่นรวยพันล้านนะครับพี่น้อง ครับผมนี่ครับ สวยงามมากนะครับเป็นเหรียญเงินนะครับ อ่าเป็นเหรียญเงินเหรียญอัปปาก้านะครับ ที่สวยงามนะครับ ท่านนำมาทั้งสร้อยนะครับพี่น้อง นี่นะครับ อ่า มีสร้อยด้วยนะครับสวยงามมากนะครับ ก็มีกันไม่หลายองค์นะครับพี่น้องก็มีแค่เห็นนี่นะครับ ท่านนำมาให้ลุงของเก่านะครับ ฝากให้ลุงของเก่า เพื่อเป็น วิทยาทานนะครับเพื่อให้พี่น้องได้ทำบุญกันนะครับ ลุงของเก่านะครับนี่ครับอาจารย์ท่านให้มา ให้มาเช่าบูชาที่ราคาไม่แพงนะครับพี่น้อง บอกว่า ก็อาจารย์ท่านมาถามว่าให้ ใจเช่าบูชาเท่าไหร่เพื่อได้ ร่วมกันสร้างทำบุญนะครับพี่น้องสวยงามมากถ้าใครอยากได้นะครับ แอดไลน์และโทรเข้ามาที่เบอร์ลุงของเก่าสามชัยนะครับพี่น้อง ศูนย์ เก้า สาม สาม เก้า สาม สาม หนึ่ง แปด แปดเหมือนเดิมนะครับแอดไลน์เข้ามา ที่อยู่และเบอร์โทรนะครับ ที่อยู่และเบอร์โทร add ไลน์เข้ามากันได้เลยนะครับที่ลุงของเก่าสามชัยนะครับพี่น้อง ก็ให้เช่าบูชาอยู่ที่ ราคานะครับไม่มีนะครับไม่มี ให้เช่าบูชาที่อื่นนะครับมีที่นี่ที่เดียวนะครับที่ลุงของเก่าพี่น้องขอฝากไว้ด้วย ถ้าอยากทำบุญนะครับกับลุงของเก่านะครับลุงมีให้เช่าบูชา นี่คือหลวงพ่อรวยนะครับรวยพันล้านนะครับพี่น้อง สำหรับงวดนี้พรุ่งนี้นะครับ ก็จะได้รวยกันแล้วนะครับพี่น้องถ้าใครมีไว้นะครับเช่าบูชา ไว้ก่อนก็ได้นะครับเผื่อให้ได้ถูกหวยรวยเบอร์กันนะครับพี่น้อง รุ่นรวยพันล้านนะครับ ถูกไม่ถูกไม่เป็นไรนะครับก็ขอเช่าบูชาได้นะครับที่ราคาสองร้อยเก้าสิบเก้านะครับ พร้อมส่งเลยนะครับพี่น้อง สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ นี่ครับเหรียญนี้เลยนะครับพี่น้องสวยงามมากนะครับ ขอฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับมีอยู่ไม่มากมายนะครับนี่สอง สาม จองก่อนได้ก่อนนะครับสี่ ห้า หกเจ็ดมีเหลืออยู่แค่แปดองค์นะครับพี่น้อง แปดเหรียญเท่านั้นนะครับพร้อมสร้อยสวยๆเลยนะครับพี่น้องนี่ครับ ห้อยคอได้สบายเลยนะครับ นี่ครับพี่น้อง ห้อยคอสวมคอได้เลยนะครับ ออยู่ที่ราคา เช่าบูชาสองร้อยเก้า สิบเก้าบาทนะครับพี่น้อง ฝากพี่น้องไว้ด้วยโซเชียลนะครับทุกท่าน เอฟ ซี นะครับนี่ครับ ด้านหน้าด้านหลังสวยงามมากนะครับ ครับแล้วก็ จะมีอีกนะครับพี่น้อง อาจารย์ท่านนำมาให้เช่าบูชานะครับ นี่อีกเหรียญหนึ่งนะครับพี่น้อง ครับผม อ่านี่เป็นองค์รูปเหมือนนะครับ อ่าสวยงามมากนะครับพี่น้องดูนะครับ อ่า พี่น้องก็คงจะเคยเห็นนะครับหลวงปู่ทวดนะครับ พี่น้อง สวยงามมากนะครับ ฝากพี่น้องไว้ด้วยนะครับ มีหลวงปู่ทวดนะครับแล้วก็ นี่ครับพร้อมสร้อยนะครับสองร้อยเก้าสิบเก้าบาททุกองค์เลยนะครับมีไม่มากนะครับมีแค่ในมือนี่นะครับ นี่ก็คือหลวงพ่อเงินนะครับ รุ่นรวยพันล้านนะครับรุ่นนี้สร้าง ให้พี่น้องได้เช่าบูชากันนะครับนี่ครับหลวงพ่อเงินนะครับ ดูด้านหลังนะครับจะเขียนคำว่าหลวงพ่อเงินนะครับ นี่ครับพี่น้อง ฝากไว้ด้วยนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับแฟนเพจนะครับอยากได้โทรมาที่ลุงของเก่านะครับ ให้เช่าบูชาอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ พร้อมส่งให้นะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อ่าเป็นรูปเหมือนของนี่ครับหลวง พ่อเงินนะครับสวยๆนะครับ งามมากนะครับพี่น้อง ดูกันนะครับ ชอบวงไหนก็เหมือนกันนะครับ พี่น้องมีอยู่ไม่มากนะครับฝากไว้ด้วยนะครับ สำหรับหลวงพ่อเงินก็มี อยากได้ไปไว้ครอบครองนะครับ ไว้รวยนะครับพี่น้อง ก็หมดแล้วก็คือ หมดเลยนะครับ สอง สี่ หก แปด มีแค่สิบองค์นะครับพี่น้อง สำหรับหลวงพ่อเงินลุงของเก่านะครับ นำมาให้พี่น้องได้เช่าบูชากันนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ก็นี่ก็คือหลวงปู่ทวดนะครับ พี่น้อง ครับรุ่นนี้ รวยพันล้านนะครับ พี่น้องได้ไปครอบครองนะครับ องค์สวยๆนะครับพี่น้องดูกันนะครับ นี่ครับ ใส่กรอบอย่างดีนะครับ สวยงามมากเลย น้องอยากได้นะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ add ไลน์เข้ามาที่ลุงของเก่าสามชัยนะครับพี่น้อง นี่นะครับ สวยงามมากเลยนะครับ เป็นทองเหลืองนะครับ องค์ทองเหลืองนะครับรูปเหมือนของ หลวงพ่อเงินนะครับพี่น้อง ขอฝากพี่น้องไว้ด้วยนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ พี่น้องอยากได้นะครับ add ไลน์กันเข้ามาที่ลุงของเก่าสามชัยอาจารย์ท่านให้มา ปล่อยให้นะครับ พี่น้องเช่าบูชานะครับ อยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ พี่น้อง นี่ครับ <coughs> หลวงพ่อรวยนะครับพี่น้อง ครับ นี่นะครับ สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ พร้อมส่งนะครับพี่น้อง จะบูเช่าบูชาที่สามองค์เลยก็ได้นะครับ ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านไปด้วยนะครับ รับลุงของเก่าสามชัยนะครับพี่น้อง ขอฝากไปด้วยให้พี่น้อง ได้เช่าบูชาไปรวยกันเลยนะครับงวดนี้ ผมฝากไว้นะครับ สำหรับลุงของเก่าสามชัยก็ขอ อนุโมทนาสาธุนะครับ อาจารย์ท่านให้มานะครับ ฝากมาให้ลุงมา ให้พี่น้องเช่าบูชาเพื่อจะทำบุญนะครับ ก็ฝากพี่น้องไว้ด้วยนะครับสวยงามมากเลยนะครับ แต่ละองค์นะครับ นี่ครับด้านหลังด้านหน้านะครับ สวยงามนะครับพี่น้อง ดูกันนะครับ หลวงปู่ทวดหลวงปู่เงินนะครับและก็หลวงพ่อรวยนะครับ รวยพันล้านเลยนะครับพี่น้องนี่ครับ สวยๆนะครับ เหรียญเงินสวยๆเลยนะครับพี่น้อง ขอฝากไว้ด้วยนะครับถ้าพี่น้อง เอฟ ซี นะครับทุกท่านนะครับแอดไลน์กันเข้ามาที่ลุงของเก่าสามชัย ฝากไว้ด้วยนะครับ พี่น้อง ให้พี่น้องเช่าบูชานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากพี่น้อง โซเชียลทุกท่านนะครับ ได้ แอดไลน์กันเข้ามาที่ลุงของเก่านะครับ ขอฝากให้พี่น้องนะครับเอาไปรวยกันเลยนะครับสำหรับวันนี้พรุ่งนี้นะครับ ก็ใครได้ดู คลิปนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามบอกกันต่อๆไปด้วยนะครับว่าลุงของเก่านะครับสามชัย ขออนุโมทนาสาธุเลยนะครับพี่น้อง สร้อยสวยๆนะครับแล้วก็ นี่ครับไม่ว่าจะเป็นองค์พระก็สวยนะครับ หล่อทำมาเพื่อ สร้างทำบุญนะครับพี่น้องขอให้พี่น้อง สี่ทุกท่านได้เช่าบูชานะครับ ที่ราคา เช่าบูชาที่สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับ ก็พร้อมส่งนะครับพี่น้องใกล้ๆนะครับไม่ว่ากันนะครับพี่น้อง นี่นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ องค์แต่ละองค์นะครับพี่น้อง อ่า นี่ครับ ก็เป็นสร้อย สายเอ็นอย่างสวยเลยนะครับ ทำมาเพื่อให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านได้ เช่าบูชากันนะครับ หลวงพ่อรวยนะครับหลวงพ่อเงินหลวงปู่ทวดนะครับ พี่น้องขอฝากไปด้วยสำหรับคลิปนี้นะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ขอให้พี่น้องร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนนะครับ ในวันพรุ่งนี้เลยนะครับ ขออนุโมทนาสาธุนะครับขอพรใดสิ่ง ขอพรใดที่ประเสริฐนะครับที่ขอแด่องค์หลวงพ่อรวยนะครับ จงช่วยแฟนเพจทุกท่านให้ถูกหวยถูกเบอร์ ในว่าวันที่สิบหกมีนานี้ด้วยเถิดสาธุ สาธุ นะครับ อนุโมทนาสาธุให้พี่น้องทุกคนจง ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนนะครับ ขอฝากไว้ด้วยสำหรับคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามลุงของเก่าสามชัยนะครับพี่น้อง สำหรับ คืนนี้ก็ขอ ให้พี่น้องนอนหลับฝันดีฝันได้หวยได้เบอร์กันทุกคนฝันว่าถูกลอตเตอรี่ขอให้พี่น้องถูกลอตเตอรี่กันทุกผู้ทุกคนเลยนะครับ สีทุกท่านก็ดีนะครับพี่น้อง ฝากไว้ด้วยนะครับลุงของเก่าสามชัย <coughs> ขอให้พี่น้อง ท่านนะครับ อยากเช่าบูชาก็แอดไลน์มาที่ลุงของเก่าสามชัยนะครับ ที่เบอร์โทรที่ ผมบอกไปนะครับเบอร์แอดไลน์นะครับเบอร์เก่าเบอร์เดิมนะครับ และหมายเลขบัญชีก็หมายเลขเดิมนะครับ พี่น้องขอฝากไว้ด้วยนะครับ ศูนย์ เก้า สาม สาม เก้า สาม สาม หนึ่ง แปด แปด นะครับ ฟังไว้แล้วก็ ดูกันพี่น้องอยากได้นะครับ ก็โทรเข้ามาไลน์เข้ามานะครับที่ลุงของเก่าสามชัย สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากพี่น้องไว้ด้วย ให้เจ้าอาจารย์ท่านมาให้เช่าบูชานะครับ ไม่ใช่ของลุงนะครับ อาจารย์ท่านให้มานะครับ ฝากพี่น้องไว้ด้วยสำหรับคลิปนี้ ขออนุโมทนาสาธุขอให้พี่น้องร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนนะครับสวัสดีครับ